Testing. It's a little bit funny,
ฮัลโหล
this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide.
ขอเสียงปรบ
I don't have much money,
มือค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเริ่ม ต้นเข้าสู่งาน
boy, if I did.
กรุงเทพกลางแปลงแล้วนะคะ ค่ะ
น้องเอสวัสดี
ก่อนที่จะเริ่มต้นวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะให้อาจารย์ชัชชาติมาอวยพรให้กับพวกเรานะคะ ขออนุญาตเล่าถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นในงานนะคะ งานครั้งนี้ค่ะ ได้ถูกจัดขึ้น ถูกริเริ่มขึ้นนะคะ จาก 4 หน่วยงาน 4 องค์กรค่ะ ได้แก่สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยขอเสียงปรบมือค่ะ
เย้
หอภาพยนตร์ค่ะ
เย
ส้มาคมหนังกลางแปลงนะคะ
เย้
Better Bangkok ค่ะร่วมมือ้กับกรุงเทพมหานครนะคะ
เย
ในการจัดงานครั้งนี้ จะบอกว่าเราได้เริ่มคิดชื่องานกรุงเทพกลางแปลงเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราได้มีเครือข่ายเข้ามาร่วมกับเราจำนวน 50 ผู้สนับสนุนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ผู้สนับสนุนด้วยค่ะ
เย
ใน้งานครั้งนี้นะคะ เราได้พบตัวเลขมหัศจรรย์ และในงานครั้งนี้นะคะ เราก็ได้พบตัวเลขมหัศจรรย์ตามนี้นะคะ ในงานนี้ค่ะ ในงานนี้นะคะ การฉายหนังครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การฉายหนังนะคะ เรายังมีเวิร์กช็อปจากคนที่อยากเห็นเมืองนี้ เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ มี 9 session นะคะ ในการพูดคุยกับผู้กำกับและนักแสดงค่ะ มี 10 สถานที่นะคะ ในการฉายหนังยาวตลอด 4 สัปดาห์ค่ะ มี 12 บาร์จาก 3 โซนทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะมาร่วมแจมกับพวกเราในวัน After Party ค่ะ มี 20 ชีวิตนักแสดง street show นะคะ ที่จะมาร่วมโชว์ด้วย แล้วก็มีหนังหลัก 25 เรื่องนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีหนังสั้นอีก 30 เรื่องด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ โอเค ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือค่ะ อันดับต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาแบบ casual นะคะ อันดับต่อไปค่ะ ในการเกิดงานครั้งนี้อยากจะขอให้พี่นุชชี่เนี่ยที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดงานนะคะ พูดถึงหมุดหมายต่อไปหลังจากนี้ค่ะ ว่าเรามอง film industry ในกรุงเทพยังไงบ้างค่ะ เชิญพี่นุชชี่ค่ะ
ค่ะก็คือมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่ากลางแปลงเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนเนาะมันก็สามารถกระจายไปหลาย ๆ จุดอย่างที่เราต้องการได้ แล้วก็มันมีปัญหาในวงการอุตสาหกรรมอยู่ที่ว่าวัฒนธรรมการดูหนังของคนไทยเนี่ยมันไม่หลากหลาย เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงหนังที่มันแปลก ๆ หรือว่าปกติเราไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมนำร่องเนาะฮะซึ่งถ้าเกิดเราจัดแล้วเนี่ยเราก็ในปีหน้าเราก็อาจจะอัปเกรดขึ้นพัฒนาขึ้นนำข้อบกพร่องในปีนี้นะคะไปแก้ไขแล้วก็อาจจะในปีหน้าเนี่ยเราก็จะนำหนังอาจจะมีหนัง international หนังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้มีความร่วมมือกับทาง film festival ที่จัดกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะเพื่อพัฒนาให้ ฟิล์มเทศกาลภาพยนตร์ในประเทศไทยเนี่ยมันมีความคึกคักมันมีความหลากหลาย แล้วก็เมื่อหนังไทยเนี่ยการมีวัฒนธรรมที่ดูหนังที่หลากหลายเนี่ยค่ะก็จะส่งผลที่ดีนะทำให้หนังหลาย ๆ แบบหลายๆแนวเนี่ยมีโอกาสสร้างออกมามากขึ้นก็เป็นการพัฒนาวงการหนังไทยในโดยรวมค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลาย ๆ คนก็อาจจะทราบแล้วนะคะว่าในการเลือกหนังขึ้นมาฉายในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันเชื่อมโยงแล้วก็สอดคล้องกับ location ที่ปรากฏอยู่ในหนังด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ message ที่ทางผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะคะ ก็นำเสนอกับทางกทมแล้ว ทีนี้อันดับต่อไปขอให้สานนท์ได้เล่าถึงหน่อยค่ะว่ามองภาพของการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายประชาชนยังไงบ้างที่ทำให้เกิดงานนี้
แน่นอนเลยผมเชื่อว่ากทมเองอะครับเราอาจจะไม่ได้มี ศักยภาพที่จะแบบมีความเชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆ อย่างเช่นเรื่องภาพยนตร์เราก็ไม่รู้เท่าสมาคม หรือว่าหอภาพยนตร์หรือว่าคนที่ทำงานมางั้นหน้าที่ของกทมเองเนี่ยก็คือต้องร่วมมือกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับงั้นก็ถึงครั้งนี้ก็เป็นความโชคดีที่กทมเราได้ partner เครือข่ายเยอะมาก เพราะว่าเราเองไม่มีงบประมาณที่จะมาใช้เลยพูดง่ายๆว่าเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือมากๆ แล้วก็โชคดีที่มีสมาคมที่ เหมือนตอบรับเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน แล้วก็ทำให้เกิดวันนี้ คือ เราอยากให้เมืองมันมีชีวิตอะครับ เราอยู่ในภาวะที่มันเราต้องอยู่บ้านกันเนาะไอ้โควิดอะไรเนี่ยมา2 ปีกว่า ผมก็เชื่อว่าเมืองมันจะมีชีวิตอะก็เพราะว่าเราออกมาใช้ชีวิตกันนะครับ ก็จริงแล้วฝั่งคนทำเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าไม่มีคนมาดู ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านที่ออกมาจากบ้านแล้วก็มานั่งดูกับพวกเรา
ปรบมือให้ตัวเองค่ะ
นะครับ ใช่ นี่คือเหตุผลที่มีคนมาทำแล้วก็การเติมเต็มของทุกๆคนเนี่ยแหละมีความหมายมากๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนที่เราในระหว่างที่เราเตรียมงานเนี่ยพวกเราค่อนข้างตระหนักค่ะถึงสภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่เอ้ยจะฝนตกหรือเปล่าจัดงานในช่วงนี้ ทีนี้เราก็ได้เตรียมการรับมือไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนที่มาอาจจะเห็นนะว่าเรากางเต็นท์นี่มันงานหนังกลางแปลงหรืองานหนังกางเต็นท์กันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกทุกคนสามารถเข้าไปหลบในร่มได้นะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะยังฉายหนังอย่างต่อเนื่องได้ค่ะค่ะ ก็สำหรับวันนี้ เรามีกิจกรรมที่จะเริ่มนะคะ กิจกรรมเราจะเกิดขึ้นคู่ขนานกัน2 location นะคะ วันนี้ที่นี่ก่อนที่จะเริ่มต้นก็จะมีดนตรีนะคะ พี่เบิร์ดกับฮาร์ดค่ะ ตอนนี้นักดนตรีพร้อมหรือยังคะ นักดนตรีพร้อมหรือยังคะ คนชมดนตรีพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วในระหว่างที่พี่เบิร์ดเซลฟี่นะคะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าในการฉายหนังของพวกเราในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่หนัง แต่ว่าเรายังมีการแสดงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีนะคะ กว่า 31 วงดนตรีเนาะที่เข้ามาร่วมด้วยเสนอตัวเข้ามาว่าขอมาแจมได้ไหม มี street show ค่ะ กว่า 20 ชีวิตนะคะ จากนักแสดงค่ะ จะมี 4 วันค่ะ แล้วก็จะมีวงเต้นสวิงด้วย และนอกจากนี้นะคะ ยังมีเวิร์กช็อป เพราะฉะนั้นทุกท่านที่สนใจในกิจกรรมไหนเนี่ยสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Better Bangkok ได้เลยค่ะตอนนี้เข้าใจว่านักดนตรีก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ช่วย <laughs> ขยับให้ ผู้ชมนะคะ แฟนๆนะคะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะค่ะวันนี้หลังจากที่พี่เบิร์ดกับฮาร์ทเล่นดนตรีแล้ว ก็จะเป็นการหลายๆคนที่มาเนี่ยอาจจะ มาเจอใคร มาเจอพี่ติ๊ก ใครมาเจอพี่ติ๊กยกมือหน่อย วันนี้ค่ะที่นี่นะคะ session ที่สำคัญในการฉายหนังกลางแปลงก็คือเราจะมี talk จากผู้กำกับก่อนที่หนังจะเริ่มนะคะ จะมีทั้งหมด6จะมีทั้งหมด 9 ครั้งนะคะสำหรับหนัง 9 เรื่อง วันนี้จะเป็นวันแรกค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากพี่ทรายนะคะ มาเป็น moderator ให้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีพี่อุ๋ยนนทรีนะคะ และจากนั้นนะคะพี่ติ๊กกำลังจะเดินทางมาค่ะ และงานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้พี่ตุ๊กจากสมาคมหนังกลางแปลงนะคะ ขอให้พี่ตุ๊กช่วยในระหว่างที่รอนักดนตรีขอให้พี่ตุ๊กช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอตัวหนังกลางแปลงเนี่ยมันฝนตกแล้วมันยังฉายหนังได้หรือเปล่า
ฉายได้แน่นอนเพราะว่าอุปกรณ์ที่ เราออกแบบมาคือใช้สำหรับกลางแจ้งอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ที่เราต้องเอาจอลงเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของการฉายหนังกลางแปลงเนี่ย ก่อนฝนจะตกลมจะมาก่อน เพราะฉะนั้น ถ้าลมแรงฝนจะไม่ตก แต่ถ้าลมแรงถ้าเรายังกางจออยู่เดี๋ยวคืนนี้เราอาจจะไม่ได้ดู เพราะฉะนั้นเอาลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกางกันใหม่ ไม่รู้ว่าทุกคนพร้อมแล้วหรือเปล่า วันนี้เราจะได้ดูสุดยอดภาพยนตร์ไทย ติ๊กเจษฎาภรณ์รับบทเป็น อันธพาลเมืองกรุง หลงเดินทางผิดคิดเดินทางชั่ว กับตัวเมื่อสายบั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไรคืนนี้ 2499 อันธพาลครองเมือง
ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเปิดเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ และวันนี้ค่ะ เราเชื่อมั่นในทีมเทวดาสัมพันธ์ แน่นอน